อัจฉริยะทั้งหลาย Good morning ครับ ไปล้างหน้าแปรงฟัน วันนี้ วันพุธ ที่แปด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อัจฉริยะตื่นได้แล้ว นะเราต้องการอัจฉริยะนะครับเราไม่เอายอดมนุษย์ ไปล้างหน้าแปรงฟัน ปุ่นไปแล้วคนแรกดีมากครับ ตอนนี้นะ ตีห้าสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ลูกของเราก็เตรียมพร้อม ที่จะมาออกกำลังกายนะครับ ก็รอยอดมนุษย์นิดนึง ใครรู้ตัวเป็นยอดมนุษย์บ้างยกมือ อืม ศิลปะแหลมคม ศิลปะแหลมคม เอาล่ะไป พร้อมหันหลังไปหาพี่เอ็ม
นี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารเช้าวันนี้ ที่มอบอาหารเช้าวันนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้โห สมบูรณ์มาก ยอดเยี่ยมมาก ไม่ติดขัดเลยเห็นไหม ลูกพี่เขาเจ๋งไหมล่ะ เขาถึงได้เป็นลูกพี่ เขาห้าขวบเองนะครับ เขาดูแล เขาตั้งใจเตือนทุกคน มีสมาธิมาก นะครับ ขอบคุณใจใจมากนะครับ ใจครับ คุณแหลมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า น่ารักมากครับ เรากำลังเดินทางไป ที่ เขาเขียวเป็นยอดเขาสูงสุดนะครับ แล้วก็ ผา เดียวดายนะครับ สวยมากที่นั่นนะครับ
เร็วพี่ใจ
ที่คนขับรถก็น่ารักดีนะครับเขาขับไปช้าๆ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ครับ
เวละ
เราอยู่ตรงผาเดียวดายแล้ว พูดไม่สุภาพนะครับ
ผาเดียวดาย หนูทำอะไรไปผาเดียวดาย
อ่ะคอยคุณครูแป๊บหนึ่งลูก
ขอคอยผมด้วยครับขอ
ครับ ที่เนี่ย นอกจากมีไลเคนแล้วอากาศที่มันชุ่มชื้นดี จึงมีมอสและเฟิร์นเนี่ยเด็กๆเห็นไหมครับ นี่คือมอสเขียวๆที่ติดอยู่ที่ต้นนะมอสและเฟิร์นอยู่ค่อนข้างสมบูรณ์ นะตรงนี้อากาศตรงนี้ดีมาก จึงทำให้ ทำไมไม่ฟัง นะครับจึงทำให้ ป่าตรงนี้สมบูรณ์มากนะครับแล้วไปช้าๆเงียบๆถึงจุดไหนเดี๋ยวคุณหลาอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้เสียงดังได้ศิลปะแหลมคม โอ้ยดังก้องหน้าผาไปเลยมาศิลปะแหลมคม อ่าเก่งมากเราถึงแล้ว มาลูกเนี่ยเขาเรียกว่าผาเดียวดายล่ะ เดี๋ยวนะครับ นะครับเด็กๆอยู่ตรงผาเดียวดายละ พี่ พี่เอ็มพี่เอ็มไม่ไหวแล้วครับ พี่เอ็มครับ
หนึ่งสองสาม
เย้
อ่ะกล้องคุณปั่นนะหนึ่งสองสาม
อ่ะคุณแปมเข้าไปคุณแปมเข้าไป
เยอะมาก เยอะมากยืน
เอานะ พร้อม เฮียวีเป็นไรศิลปะแหลมคม แค่นี้เองโอ้นกเกื้องจะได้ยินเหรอศิลปะแหลมคม อ่าเก่งมากอ่ะถอยหลังกลับมาดูดี เด็กๆน่ารักมากเห็นไหมอยู่ที่ผาเดียวดายตอนนี้นะครับ จริงๆเนี่ย เราก็อยู่บนพื้นที่สูง แต่ลักษณะ ที่เด็กๆกลัวความสูงเกิดขึ้นจากจินตนาการของเรานั่นเองนะครับกลัวมันเกิดจากจินตนาการมันก็อยู่เนี่ย พอสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มชิน นะครับ แค่แค่ระมัดระวังตัวนะครับแน่นอนว่า พอไปใกล้ๆลมพัดแรงก็ตกหน้าผาตายได้แต่เราอยู่ในจุดที่แรงดึงดูดของของโลกอยู่ได้แต่จิตของเราเนี่ยไปนำพาว่าเราอยู่ที่สูงแล้วเราจึงเสียวพอเสียวปุ๊บสิ่งที่ที่รู้สึกได้คือจะปวดฉี่ใช่ไหมขาจะสั่นแงะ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 นะครับ อาการกลัวความสูงเนี่ยต้องถามพี่เอ็มนะครับ โรคนี้รักษาหายได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเราจะช่วยกันจับพี่เอ็มไปนั่งตรงแบบครูแปม เอาไหม <laughs> ภูลิภู ไปแล้วพี่เอ็มหนีแล้วเห็นไหมครับ ถูกต้องคล้ายๆกันเห็นไหมเห็นไหมพร้อมยัง อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยอะมาก
เขาไม่ได้ว่าหนูเขาหัดพูดภาษาเยอรมัน อาเชิญ
อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณมากครับ
อ่ะเชิญรับประทานกันชิมก่อน ชิมก่อนอย่าพยายามเป็นคนกินรสชาติเดียวนะครับ
ช้อนส้อม
นะ เราจึงไม่รู้เลยว่าอาหารแต่ละชนิดเป็นไงเพราะเรากินชอบกินหวานก็กินแต่หวานชอบกินเค็มก็กินเค็มคุณครับ สนุกไหมครับ
ครับ
ชอบอะไรที่ค่ายเขาใหญ่บ้างครับ
อืม ก็เย็นดีแล้วก็
อากาศเย็นดีและอะไรอีกครับ
ครับ
กับข้าวอร่อยไหม
ครับ
หนูกินผักได้ไหม แล้วหนูล้างจานเองเปล่าครับ
ครับ
แล้วล้างสะอาดไหมครับ เก็บเสื้อผ้าเอง อาบน้ำเองไหมครับ
ครับ
ทำงานทุกอย่างเอง นะบอกคุณแม่ดีว่าหนูดูแลตัวเองได้หันมา
หนูดูแลตัวเองได้ครับ
เออ อะบอกพ่อประเสริฐเอ้ยพ่อ เอาลืมชื่อพ่อซะละ
ไปใส่
เออพ่อประเสริฐว่า ต้องคิดถึงหนูไหม บอกพ่อประเสริฐ
สั่ง
เออต้องคิดถึงหนูด้วยนะหนูตั้งใจใช่ไหมครับอ่ะทำงานระบายสีต่อไป
ครับ
นี่ทำงานช้าเสร็จของค่าย คุณแหลมก็จัดมานั่งโต๊ะ วี ไอ พี แบบนี้นะครับ
อืม
มาที่ วี พี โต๊ะ วี พี อ่าประกอบไปด้วยเก้าอี้สองชั้นเห็นไหมครับ ลมแรงๆเย็นๆชื่นใจ แล้ว วี พี ของเราหนึ่งคนคนนี้ชื่อ
อุ่นครับ
คุณปุ่นครับ วี พี คนที่สอง คนนี้ชื่ออะไรครับ เออจัสตินอ่ะมาแล้วมา ลุยกันนะครับงานดีสวยด้วยนะครับเนี่ย วี พี ต้องทำงานเงียบๆและความเพียรของ พี่ปุ่นนะครับ จะว่าไปก็ของคุณแหลมด้วยเนาะนะครับ คือตั้งแต่สิบโมงเช้า ตอนนี้ สี่โมงครึ่งแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยหกชั่วโมงครึ่ง ที่เราอยู่กับผลงานชิ้นนี้นะครับผาเดียวดายงานสวยมาก นั่นจะเห็นว่า ความมุ่งมั่นและงานสวยและเนียบมากนะครับ ของพี่ปุ่น จึงทำให้ได้งานที่สำเร็จ วันนี้ด้วยความตั้งใจ
ได้กินโอริโออร่อยที่สุด
วิ ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าวิริยะคือความเพียรพยายามจำไว้นะครับพี่ปุ่น นะครับต้องตั้งใจแบบนี้ทุกครั้งนะครับเออวันนี้เราไม่บ๊วยแล้ว นะครับเมื่อวานเสร็จต้องเกือบทุ่มนะวันนี้ใช้ได้ครับใช้เวลาหกชั่วโมงครึ่งกับงานหนึ่งชิ้นซึ่งสวยมากๆนะครับชิ้นเนี้ย เอาเข้ากรอบเลยครับ คุณประเสริฐ